มาพ้อๆกันอีกแล้วจ้า กับการแพ็ครถเข็นน้อยอเนกประสงค์ รถเข็นน้อยเก็บยางพาราในสวน ส่งให้กับพี่น้องคือเก่าคือเดิม รถเข็นน้อยของเฮาก็ส่งได้ทั่วประเทศค่ะพี่น้อง ขอเพียงแค่ FC พี่น้องสั่งเข้ามา เฮาก็พร้อมส่งได้ทันที กับออเดอร์มื้อนี้สี่คันสามจังหวัดค่ะพี่น้อง ที่จะส่งออกไปก็จะเป็นสองคันเต็มๆ แบบพร้อมใช้งาน รถเข็นน้อยไปฮอดพี่น้อง สามารถเอาไปใช้ได้เลย แบบนี้ที่กำลังแพ็คอยู่นะคะ กับสเปครถเข็นของเฮาที่มีตะกร้าใส่เข่งเบอร์ 2 บรรจุยางพาราได้มากถึง 60 กิโล กับล้อรถเข็นขนาด 20 นิ้ว สามารถรองรับน้ำหนักได้หลาย กับยางพาราในเข่ง 60 โล รับน้ำหนักได้แบบบ่มีปัญหาค่ะพี่น้อง ในส่วนของล้อรถเข็นก็จะเป็นล้อใหม่มือหนึ่งทั้งเบิดเนาะค่ะพี่น้อง ล้อใหม่ยางใหม่ทั้งชุด จะแตกต่างจากรุ่นแรกเริ่มเดิมที่ผลิตให้พี่น้องเนาะค่ะ ช่วงนั้นจะเป็นล้อมือสองนะคะ แต่ว่าโอ้ย กับยอดออเดอร์ที่พี่น้องสั่งหลั่งไหลเข้ามาบ่ขาดสายค่ะพี่น้อง ข่อยก็เลยเบิดปัญญาที่จะไปหาล้อมือสอง ก็เลยได้เปลี่ยนมาเป็นล้อมือหนึ่ง กับการใส่ล้อมือหนึ่งแบบนี้พี่น้อง โอ้ย บ่ยากค่ะบัดนี้ บ่อึดค่ะล้อมือหนึ่ง ว่าแต่พี่น้องสั่งเฮาก็พร้อมส่ง กับโรงงานผลิตเขาก็คือกัน กับล้อมือหนึ่งบ่ยากค่ะพี่น้อง ว่าแต่เฮาสั่งเขาก็พร้อมส่งได้คือกัน กับรถเข็นน้อยของเฮารุ่นล่าสุดก็จะผลิตเป็นแบบขาตะเกียบถอดล้อประกอบได้ เพื่อให้พี่น้องได้เอาไปใช้งานแบบง่ายๆค่ะพี่น้อง เมื่อเกิดปัญหายางรั่วลูกปืนแตกในอนาคต สามารถถอดไปซ่อมได้แบบง่ายๆ บ่ต้องเอาไปเบิดคันก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ถอดแต่ล้อไปใช้ได้เลย กับเหล็กที่เฮ็ดรถเข็นเนาะค่ะพี่น้อง ในส่วนของตัวตะกร้าใส่เข่งจะผลิตจากเหล็ก 3 หุนเต็ม ซึ่งมีความใหญ่และก็แข็งแรงทนทาน กับคานเพลาจะเป็นเหล็ก 1 คูณ 1 ออกติดกับขาตะเกียบ ขนาดหนา 1 นิ้วคือกัน รับกันได้แบบพอดีพอดี ในส่วนของด้ามจับก็จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ 6 หุน ซึ่งก็จะมีความหนาและก็แข็งแรง ในส่วนของด้ามจับนะคะพี่น้อง จะมีความยาว 50 เซน ขนาดพอเหมาะพอดีมือ บ่ว่าสิเป็นการลากหรือการเข็นก็ได้แบบง่ายๆค่ะ เพราะว่าเฮาสวมใส่ด้วยแฮนด์จักรยานที่เป็นพลาสติก เฮ็ดให้จับถนัดมือค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสนใจทุกอย่าง แม้แต่เกล็ดเล็กเกล็ดน้อย เพื่อที่พี่น้องจะได้รถเข็นน้อยที่ดีๆ พร้อมใช้งาน เอาไปใช้ในบ้านในสวนได้แบบง่ายๆ นอกจากเต็มคันแบบนี้แล้ว เอาเฉพาะโครงก็ส่งได้คือกันค่ะพี่น้อง สำหรับสูตรประหยัด ถ้าจะเอาเฉพาะโครงราคามันก็จะถูกลงมา จะเอาเฉพาะโครงหรือเอาเต็มคันก็จะเป็นสเปคเดียวกันเบิดเนาะค่ะพี่น้อง แตกต่างกันเพียงแค่ว่ามีล้อกับบ่มีล้อแค่นั้นเองค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดสั่งจากเฮาก็จะเป็นล้อใหม่มือหนึ่งทั้งชุด แต่ว่าถ้าเกิดพี่น้องเอาแต่โครงไปใส่เอง เอาแต่โครงไปหาล้อใส่เอง ก็สามารถหาล้อเก่าล้อมือสองมาใส่ก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง สามารถใส่ได้คือกัน ก็จะซอยให้ประหยัดลงได้หลาย กับมื้อนี้ที่ออเดอร์ที่พี่น้องสั่งเข้ามา ก็จะเป็นสองคันกับสองโครงเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าโครงเขามีโครงเดียว ก็เลยถอดล้อรถเข็นที่เฮาประกอบไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ถอดล้อออก ก็เอาเพียงแค่ตัวรถมาแพ็คส่งให้พี่น้องได้เลย ขอเพียงแค่พี่น้องสั่ง มักแบบใดก็จัดให้ได้เบิดค่ะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นสูตรประหยัดหรือว่าสูตรพร้อมใช้งาน ได้รับรถเข็นน้อยไปแล้วก็พร้อมใช้ได้ทันทีแบบง่ายๆ บ่ต้องไปหาต่อเติม บ่ว่าจะเป็นสูตรประหยัดแบบบ่มีล้อ หรือว่าสูตรพร้อมใช้งาน โครงรถเข็นโตรถเข็นจะเป็นโตเดียวกันทั้งเบิดค่ะพี่น้อง มักแบบใดก็พิจารณาเอา แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเนาะค่ะพี่น้อง ทุกคันพร้อมส่งได้ทั่วประเทศ กับพี่น้องทางฝั่งซ้ายก็ทักเข้ามาหลายๆเนาะค่ะพี่น้อง ว่าอยากได้รถเข็นน้อยแบบนี้ไปใช้งาน แต่ว่าข่อยก็ส่งให้บ่เป็น แต่สำหรับในประเทศไทย สนใจอยากได้รถเข็นน้อยอเนกประสงค์เก็บยางพาราในสวนได้แบบง่ายๆ แบบนี้ก็ทักเข้ามาได้เลยจ้าพี่น้อง พร้อมส่งได้ทั่วประเทศเลยจ้า